โย่สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับสู่channel สไลด์หนอน วันนี้เราจะมาทำ trigger อาวุธสร้างบล็อกนะครับ เอาไว้เป็นคาถาแบบเสกบล็อกก็ได้นะ เสกบล็อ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 กโอเค เรามาเริ่มกันเลย สร้าง trigger ใหม่นะครับ เหตุการณ์กดบวกเข้าไปไปที่หัวข้อผู้เล่นเหมือนเดิมนะครับ กดไปที่ใช้ไอเทมเหมือนเดิม ต่อไปเงื่อนไขนะครับ กดบวกเข้าไป กดไปที่ ไอเทมหัวข้อไอเทมนะครับ กดไปที่หัวข้อการตัดสินประเภทไอเทม กดคลิกเข้าไปแก้ไขประเภทไอเทมนะครับ กดคลังโมเดล ต่อไปเลือกอาวุธนะครับ ผมจะเลือกดาบแล้วกัน อุปกรณ์อาวุธ เอ๋ย ผมจะได้ใช้ดาบพลังงานนะครับ ต่อไปกดกากบาท ต่อไปนะครับ ไปดูการกระทำกดบวกเข้าไปนะครับ ไปที่หัวข้อบล็อก กดไปที่หัวข้อสร้างบล็อกนะครับ คลิกแก้ไข ต่อไปคลิกเปลี่ยนไม้นะครับ ให้เป็นบล็อกที่เราต้องการ เลือกคลังโมเดล เราก็เลือกบล็อกได้เลยครับ ว่ามันมีอะไร มีต้นไม้ มีไฟ ผมจะใช้เป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นบล็อกธรรมชาติบล็อกน้ำแข็ง ต่อไปให้ไปดูตำแหน่งในเหตุการณ์นะครับ กดเลือกคลังฟังก์ชันนะครับ กดไปที่หัวข้อผู้เล่นนะครับ กดไปที่รับตำแหน่งเป้าเล็งของผู้เล่นครับตรงกลาง โอเค แค่นี้นะครับ กดต่อไปกดกากบาทออก ดาบพลังงานเราลองเปลี่ยนเป็น map การเล่นดูนะครับ โอเค เริ่มกันเลยงั้นผมคลิกดาบพลังงานครับ ก็จะสร้างบล็อกขึ้นมาในตำแหน่งที่เราเล็งไว้นะครับ อยู่ที่ความแรงของ trigger ด้วยนะ ความแรงของเครื่องเราว่า trigger มันจะทำงานตอนไหน โอเค นี่ก็เป็นไอเทมแบบว่าเสกบล็อกง่ายๆนะครับ เราสามารถใช้คู่กับไอเทมทำลายบล็อกก็ได้ โตโตแข่งกันต่อแบบขึ้นที่สูงก็ได้ โอเค ประมาณนี้ เจอกันครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย เสกบล็อก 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 บล็อก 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 บล็อก